แป๊บๆจะหมดปีแล้วนะฮะ ปลายปีต้องอะไรครับ ไปเที่ยว มี plan เที่ยวอะไรหลายอย่าง ถ้ายังต้องดู EP นี้เลยครับ เพราะว่าเรามีตัวช่วย plan ทริปท่องเที่ยวแบบมืออาชีพมาฝากกัน ห้ามพลาด กรุงศรี The Coach คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ และตอนนี้เราอยู่กับโค้ชก๊อกสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับคุณแบมครับ
บ ยังไม่เคยเจอหน้ากัน
ไม่เคยครั้งนี้ครั้งแรกครับ วันนี้มีคำตอบแน่นอน
โอ้ยมีคำตอบแน่นอนเพราะอย่างที่แบบเกริ่นไว้ตอนต้นอยู่แล้ว ลุยฮะ มันคืออะไรยังไง
ตอนนี้ทุกคนเนาะถ้าเกิดเรามีมือถือเราลองโหลด goapp หรือเรียกเต็มๆว่า
Go App
Go by กรุงศรีออโต้ทางกรุงศรีออโต้เนี่ยตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้ใช้รถทุกคนใช้ได้นะครับ Go by กรุงศรีออโต้เรานะครับมีฟีเจอร์หลักเลยที่จะช่วยทุกคนเที่ยวได้เรียกว่า GoTravel นะครับซึ่งเราร่วมมือกับทางทททครับที่จะไปหาสถานที่ท่องเที่ยวแบบ unseen มาให้ทุกคน
Unseen ด้วย
ซึ่งในเฟสแรกของเราเนี่ยเรามีทริปทั้ง 10 ทริปด้วยกันที่เป็นทริปแนะนำเนาะให้ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกได้ แล้วก็ไปตามที่เราแนะนำได้เลย
และแนะนำโดยทททด้วย
ใช
งั้นก็คือคัดมาแล้วเป็น
่
the best
ถูกต้องและเป็น unseen
หมายถึงแบบว่าคนอาจจะไม่ค่อยรู้ไง
ใช่
นี่เรารู้กันเองนะฮะ ระหว่างใครที่เป็นแฟนๆรายการกรุงศรี
ใช่
The Coach นะ
อย่าบอกคนอื่นเยอะ เดี๋ยวคนแน่นเดี๋ยวคนแน่น
แต่ว่าแชร์เยอะๆด้วยก็อยากให้ยอดแชร์ขึ้นอยู่เหมือนกันนะฮะ
แต่ในทางเนี้ยถ้าเกิดเราเข้าไปใน GoTravel ปุ๊บเราเปิดทริปเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าไม่ได้มีแค่ที่เที่ยวครับ เรามีทั้งร้านค้าที่เป็นพันธมิตรเรา และเมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างอ่ะเราจะเจอส่วนลดด้วย เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือถ้าเวลาเราเลือกมาดูเสร็จปุ๊บเราชอบแบบนี้เราชอบร้านแบบนี้
ครับ
ถึงวันจริงเราแค่กดนำทาง จะพาไปถึงทั้งที่เที่ยว แล้วก็ร้านอาหารพร้อมทั้งกดส่วนลดได้เลย
ไอ้ยานี่ตายิ่งประกายนะเพราะว่าพอพูดถึงที่เที่ยวโอ้โหทุกคนชอบเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่
และยิ่งเจอส่วนลดอีก
ถูกต้องครับ
along the way ด้วย
ครบจบในที่เดียว ซึ่งในนั้นเนี่ยตอนที่เราเลือกเนาะเราดูเสร็จเรายังสามารถมีบริการจองที่พักอยู่ในนั้นด้วย ก็ทำให้เราสะดวกสบายจบ
ก็ยิ่งจบ
ยกตัวอย่างเช่น เราก็จะมี Traveloka เนาะซึ่งเป็นพันธมิตรกับเรา ถ้าเป็นสถานที่เที่ยวต่างๆ ที่อาจจะต้องซื้อตั๋วเข้าเงี้ยเราก็จะมีครูที่อยู่ในนั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นเข้าไปเนี่ยเราดูทริปเสร็จเราสามารถจองทุกอย่างเรียบร้อยได้ ครบจบในที่เดียว
ต้องขออนุญาตแวะพูดถึงสิ่งนี้เลยนะ ไปจับมือกับพันธมิตรที่แบบเป็นที่สุดของด้านนั้นนะตอบโจทย์แน่นอนอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้คือฟีเจอร์ GoTravel
ใช่ครับผม
แต่ว่าทราบมาว่าไม่ได้มีแค่ฟีเจอร์นี้
อันนี้แค่ฟีเจอร์แรกครับ
โอ้โหงั้นต้องเล่าแล้วล่ะฮะแชร์ให้ฟังหน่อยหลายๆคนอยากรู้ฮะ
ถ้าพูดถึงข้อมูลเพิ่มเติมนอกจากตัวทริปแล้วเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องรถ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องจุดท่องเที่ยวเพิ่มเติมที่ทททเขาแนะนำแยกมาเนี่ยอันเนี้ยเราสามารถดูได้ใน AutoClub เลย
ครับ
ใช้ในการเตรียมตัวในการท่องเที่ยวได้นะครับ หรือนะครับถ้าเกิดเราบอกว่าเอออ่านแล้วไม่สนุกเลย เราอยากลองโพสต์รูปอาจจะรีวิวสิ่งที่ตัวเองเที่ยวก็ได้ หรือว่าเรามีคำถามก็ได้ว่าเอ๊ะไปที่นี่ใครเคยไปบ้างอันนี้เราก็จะมีฟีเจอร์ Auto Talk มารองรับครับเพื่อที่จะสามารถพูดคุยกันได้ เพราะฉะนั้นใครใครพิมพ์ใครใครถามก็สามารถถามได้เราก็มีพร้อมเหมือนกัน
นี่มันแบบครบจบในเรื่องจริงๆนะฮะคือเตรียมทุกอย่างในเรื่องของการเดินทางในแอปนี้ได้เลย
ใช่ครับ ผม
Go App อ๋อจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดต้องมี ประกันการเดินทาง
เอ้ยผมลืมบอกไปได้ยังไง ใช่เรามีครับไม่ว่าจะเป็นประกันเดินทางนะครับหรือว่าประกันรถยนต์เนาะอันเนี้ยแล้วมีประกันหลากหลายรูปแบบเนี่ย
อืม อืม
ในเนี้ยก็สามารถกดแอปเดียวตรงเนี้ยเราก็สามารถเจอได้เลยเหมือนกันนะครับก็เตรียมตัวกันง่าย
ง่ายๆจริงสะดวกสบายนะฮะเพียงแค่ปลายนิ้วมือเท่านั้น
ๆ เลย ใช่ครับผม
รวมอยู่ทุกอย่างแล้วรวมถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วยเนี่ยประกันการเดินทางก็น่าจะหมดแล้วนะผมปิดรายการเลยแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ครับ
ยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดอีกฮะ
ขอแนะนำเพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วกันสำหรับเพื่อการท่องเที่ยวเนาะเพราะฟีเจอร์สุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับจะเป็นสิทธิพิเศษที่ทุกคนน่ะสามารถเข้ามาแลกได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเรามีทั้งเกี่ยวข้องกับรถนะครับหรือว่าเป็นพวกอาหารเป็นพวกไลฟ์สไตล์ทั่วไปเลย หรือว่าของที่เราใช้ได้ง่ายๆเนาะอันนี้มีทั้งส่วนลดนะครับแล้วก็มีทั้งการแลกซื้อได้ทันที
อืม
ซึ่งอันเนี้ยอาจจะไม่ได้อยู่ในทริปเราเนาะแต่ระหว่างเนี้ยเราสามารถใช้ได้ และตอนนี้เรามีเป็นร้อยๆสิทธิพิเศษเลยครับเพราะฉะนั้นเลยอยากเชิญชวนให้ทั้งคุณแบมและทุกคนเนี่ยเข้าไปกดฟรีครับ กดแลกได้เลยใช่
โอ้โหดีมากอันนี้ชื่อว่า
Go Wow ครับ
Go Wow
ใช่ว้าวตามชื่อเลยครับว่ามันมีเยอะมากจริงๆครับ
วันนี้ ว้าวตามชื่อจริงๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ใน Go Application อยู่แล้ว
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ดูอยู่ครับโค้ชก๊อกเชิญฝากได้เลยฮะ
ก็ขอฝากทุกคนเลยแล้วกันเนาะที่ขับรถ เพราะว่าแอปเนี้ยเราสร้างมาเพื่อผู้ใช้รถนะครับ เพราะฉะนั้นเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยถ้าใครจะต้องไปขับรถเที่ยวหรือยังไงเนี่ยอันเนี้ยก็ฝากดาวน์โหลด
อืม
Go by กรุงศรีออโต้นะครับและฝากใช้ GoTravel กันด้วยนะครับ
นี่รับรองนะฮะทุกอย่างครบจบในแอปนี้เลย
ถูกต้องครับผม
นี่ขอบคุณมากครับโค้ชกอครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่ติดตามรายการกรุงศรี The Coach คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้นะฮะใครที่ยังไม่ subscribe ไม่รู้จะรออะไรวันนี้ขอ 2 อย่างนะดาวน์โหลด goapp นะแล้วก็
ใช่ครับ
กด subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยแล้วก็กดติดตามทุกช่องทางของ KrungsriSimple นะฮะทั้ง Facebook และ YouTube ครับวันนี้ไปละเราสองคนขอไปดูแอปเพิ่มเติมก่อนนะฮะ
ใช่ไปดูว่าทริปไหนดีเนาะ
วางแผนทริปกันหน่อยดีกว่านะฮะโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไป สวัสดีครับ